หอมลี
ระวังขี้มันหมอลงเด้อ
ป๊า
เออป๊าบ
ดเถอะพี่น้อง นี่พี่น้องขนเข่ามือสุดท้ายพี่น้องไปเป้ากองเข่าเออเดี๋ยวพอละปิ้งปลาโป้ตัวอันพ่อใหญ่ตีละไทยละบึ้นบึ้นบึ้นนี่ดิอันเทวมาหน่อยไหม
มาเด้อมาเด้อพันข้าวปุ้นเนี่ย
อันขับปุ่นเลยเดี๋ยวพี่ยังมานั่งที่เขาเห็นทางนี้นะโดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสุขสุขคนอ่าพอไอเที่ยวปิ้งปลากินข้าวอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินพันกระปุ่นอยู่หน้าแล้วหน้าแล้ว
มาเลยฉลอง
ลูกไห้อยู่นี่ <laughs> ลูกก็ไห้
ฉลอง
กินพันกระปุ่นอยู่หน้ามื้อนี้ใหญ่ไอ้ฮอตเที่ยวเห็ดพันกระปุ่นเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งกันเด้อเออเดี๋ยวพอละปิ้งปลาโป้ตัวอันพ่อใหญ่ตีละไทยละบึ้นบึ้นบึ้นนี่ดิอันพ่อใหญ่ตีรถไถแล้วพ่อใหญ่เปลี่ยนตีรถแล้วสิคนเข่าปั่นเข่าแล้วจังหน่อยอืมปิ้งปลา
ฮะ
หัว
อยากมาเลย
พ่อเขาหยอกกันหัวเอาไปน้ำพ่อไป
อยากมาเลยไม่ได้ไม่ได้อยากมาเลย
ไปพ่อเอ้ยเต้เต้เต้พ่อเด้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 อใกล้ๆกันหนึ่งลูกเอ้ย
อืมโอ้ปิ้งปลาปิ้งปลา
ปิ้งปลาอยู่นะหัดพันกระปุ่นมานี่
ปลาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยปลาในหนองนี่แหละ
อันนี้ก็ ฮะแต่คนน้อยก็ให้ฮะนะนะแม่มานี่อ่าน
มาพี่ เลี้ยงปลานิลในหนองนี่ปลากระหลายหนึ่งปลาในหนอง
อ่านให้ให้ยังแม่ไปขุดกระปูเพิ่นวันให้อ้าวพันกระปุ่น
อ่า
แก้ว
เครียดละเครียดละ
ตึ้นตึ้นตึ้นเราลองรถแล้วลองรถไว้ค้นเข่า
เออ
มาแต่กุดกระปูเพิ่นว่าให้กับลูกกะ
คลิปได้คลิป
พาพี่น้องขี่เรือข้ามเซกันเด้อสิได้ยินอยู่บ่เนาะความมาลัด
ผู้พายเรือก็จมเห็นสีผิวพี่น้อง
ความมาลัดเอากันเออห่านเห็นบ่
อืม
ไปเรือความมาลัดเอาผัว
เมกาดำ
เป็นมาแต
พี่น้องเลย่
บนเรียกเลย มาหมัดเข่า
ลมบัก
ลงพี่น้องเลยผู้
ลมไปแฮง
อ้าฝนพูดสิเดือนว่ะ
อืม พายเรือบ่ได้เป็นพี่น้องเอ้ยเพ่งว่างเพ่งว่างอยู่กลางวัง
มาพี่น้องเงินล่มที่ได้มือนี่ ข้ามเจ๊จำพรพี่น้องเอ้ย
อืมเย็นก้นเปียกแหละ
เอ้าน้ำหัวเฮือ
โอ้ย
เอ้า
เปียกนี่อยู่ยากเพียง
ทางมาลัดเอาเพิ่นก่อน
พูนเพื่อนนวลๆเปียกมาเลยส่ง
ไอ้เบิ่งนึกว่าทางคนทนพังแล้ว เพื่อกับเวทใจเวทหนึ่งไอ้
เออ
นั่งดีๆได้ตกเพื่อได้เว้ย
ว่าน้ำ
น้ำพองเลยมือ เอาทางข่อยพี่เล็กข่าวก่อน
อืม
มันมีเชือกมัน อ่าน้ำพองได้มือนี่ค่ะ
พายเรือบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเพียงว่างเพียงว่างอยู่
งมกี้งมหอยเนาะ พายเป็นอยู่บ้านบ้านข่อยกะเซ เฮงเซเซพังบังไฟ อันนี้เซจำพรพี่น้อง บ้านซาแลมน้อยอะไรเซบังไฟ บ้านนั้น เขาบ้านใจกล้าในเซจำพร
ดึงขึ้น
จำพรจำพรเพื่อเพื่อ เพื่อเสียแล้วก็ใช้ล็อกเครื่อง เอาออก
เขาไปใช้
เอาเอาไปชีวิตแต่เขาบอกว่าส่ง โทรไปหาเพื่อนจะมา ตกเพื่อนแล้วก็โทรศัพท์เสีย
ไปเห็นได้ใช่
เอามาส่ง ใส่กระแจเพื่อนก่อนไป
เป็นนั่นว่าเรือเสีย อ่าขึ้นตะพังเซก่อนพี่น้องเอ้ยสั้นๆพุ่น ตะพังเซกะ ปีนี้คือสิปลูกเครื่องบ่ได้ เขาเขาขี้ข้านปลูก
ไปนั่นเลยนี่
เออมัดนั่นแหละมัดดีๆมัดแยกเข้าไปพู
ห่างเดี๋ยวเรามัดเดียวพอไปไหม
มัดให้มันแน่นพู
ที่ใส่กระเจ
มันจังลุ้มออกบ่ได้ ไปใส่กระแจแบบนี้
ใส่นั่นนี่บอก
อืม
อืมเรียบร้อย เขาหลักพี่น้องเอ้ยก็มาใส่กัน เขามาใส่เขาหลักให้ความแล้ว คุณต้องทำเซ่เพื่อสีได้แต่ละมือ เอา ลองลงหมัดเข่า
ก็กูไป
ไปจะปลูกเครื่องแล้วเด้อ
อืม
แม่ผมปลูกเลย เป็นหัวเลย ไปสภาพ
อืม
หน้าหมัดเข่า
ยูทูบ นะ ได้เงินไหน
อะไร จะนั่งสภาพไหน
กินโลด
อ่าเทวมาหน่อยไหม
มาเด้อมาเด้อพันข้าวปุ้นเนี่ย
อันขับปุ่นเลยเดี๋ยว
กินโลดละ
พี่ยังมานั่งที่เขาเห็นทางนี้นะยังมานี่
กินโลดละ กินโลดละ
เช้าแล้วอ่ะค่ะนี่
ตึงตึงตึงนะตะปุดเด้อ
กินพันกับปุ่นเด้อ มาหน่อยไหมเทว
อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า
กินพันข้าวปุ้นมื้อนี้ กับอบเอี่ยน
อยู่นะอยู่นะคือเก่า
อบปลาไหล
เอาปลาคือแสบเลยวะ
กินกับผักกับพี่น้องเจ็บแขว
เอามันมัน
มันเค็มมัน
มาแล้วเลยพี่น้องกินพันข้าวปุ้น
ตึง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 
อยู่นะ ร่มกับพัดไปเนี่ย มันไม่เที่ยว
เห็ดหน้าแล้วสลองน้อยหนึ่งกินพันข้าวปุ้น
เอาหัวมาอีกนะ
สลองไปไป
อืมต้องพันข้าวปุ้นต้องอบเอี่ยนเนาะ
มาเด้อ ถ้าอยากตามมา
ถ้าอยากอะซื้อบ่วงมา
ก็งอก็งอหลายนะ มันมาพูดอัมโบ ใส่อัมโบเด้
เอามาบังหมูอยู่จังหวะนี้
อืม
ผู้มานั่ง
ยางจีกับยางตีจะแล้ว
นั่งจนนั่งจนไป
มันมาขยอกมึงด้วย บ่ตีป้าชาอยู่หัน อยู่นี่บ่ได้คาดดุบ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 
ลงมายิ้มแท้ว่าเจ้าสีมือแล้วเจ้าจะมาอารมณ์ดีใส่
เข่งฮักเนาะ
ว่าจะดีขนาด
เนี่ย ฮักตัวยังน้อยจะซื้อน้ำยังยากเลยบางทีมันจ่อยเด็กน้อยกระดูก
สีมือแล้วจะมาอารมณ์ดีใส่
ใหญ่แล้วตกนะแม่นเลยเนาะคือว่าเห็นในหูมานั่ง
มันจ่อย เออ อบเปลี่ยนพี่น้องอบปลาไหลมื้อนี้ กินพันข้าวปุ้นนี่อบอบเอียดนี่
จับมันดิ
ว้าโต เสียงฝด อยู่เทียงหน้ามื้อนี้
บ่ได้ถ่ายเอา
ว้าโตเปิดเบิ่งก่อน ลุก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 
มาตัวน้อยนะคือ
ว้า อบปลาไหลอยู่เทียงหน้า เอียนหน้าได้พี่น้องเลย เอียนอยู่บึงอยู่หนอง อืม
ตีน้อย ตีน้อยตีน้อยตีน้อย ตีน้อยตีน้อยตีน้อย
เอาลง
หืม
ตีน้อย
ตีหน่อยบ่เป็นเฮ็ดได้
ตีน้อยตีน้อยตีน้อย
อืม
ร้อนจริงๆ
ตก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  อืม
เอาชากระโตกพี่มันจังละเอียด
เอียน
เอาลงหันโลดเออเด็
อบปลาไหล
ระวังขี้มันหมอลงเด้อ
ป๊า
เออปั๊บ
ดเถอะ พี่น้อง
เอ็นสาม
เอ
ถ่ายเอานะไหม
อ
เออผู้ลามากินจะ
โต
เอ้มาตั้งเลยตั้งไปก่อน
ถ่าย เออ
น่าเจี๊ยะน่าอร่อยมากเลย
ไปฮอดฮอดฮอด
ไอ้พักเอามากิน
มาพี่พี่พี่
นี่นี่นี่เอียนโหเป็นแจ้งตักเลยนะ
อือหือ ใครสิกินมากินเด้อ มาโต
แอนยาวพูดลงไปพู
อ่าตัวขึ้นล้อนี่ มัดในเด้อค่ะ
อิ่วแล้วไม่กินเอียน
มัดเมียนมัดไว้มัดไว้
รวมก็จะได้
แล้วไม่กินเอียน
เริ่มใหม่ปีนี้เบิดเท่านี้แหละ
อืมเด้อ งามเลยนางเลย
กองเขากันทั้งหมดปั่น
เอ๊ะได้หนึ่งนาทีพอ
แล้วไม่กินเอียนอ่ะ
งามเลย เราไม่กินแต่เราเอาตัวใหญ่สุด <laughs> เราไม่กินเอี่ยนแต่เราเอาตัวใหญ่สุด
ข้าวข้าว
ซีมกว่าเดิม
อันบ่เข้มเลยแซ่บโลด
อืม
อิ่วแล้วไม่กินเอียนอ่ะ
ว่าตกเชียวว่าคนได้เหนียวลง
เรากลัวตาย
อืม
บเค็มบสดน้ำ
บอกเค็ม
เบิ่งเด้อใส่มันจะเข้าค้ำจากมือ
ใช่ปะ
อืมเราหากลับมาหน่อย
ใส่มะเขือพร้อม
เอาก็เอามาเมื่อเช้านี้เอา
บ่วง
เฮ้ย
ก็เอามาเมื่อกี้นี่
พอกันบ่บ่วง
เป็นยังดอกเราเผื่อเราสิพยายามสองมือผู้ยามเธอหนึ่ง
อืม อืม
อืมแซ่บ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  นัวดีจำน้ำกันนัวนัว
นี่บัวเอาหรือไหม
เอาเลย
คบกันบ่บ่วง
ไหน
ให้เขาจะตากแห้งไว้เดี๋ยวกระชังได้
เป็นบ่ เออ น้ำบักเทลมาใส่ไปดอก
อืมแล้วไม่กินเอียนแล้วกลัวตาย
แล้วไม่กินเอียนนะแต่เราเอาตัวใหญ่สุด
ผู้สาวกินเอียนเนาะ
อบเอียน
ตึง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 
ใครหับได้ก็หับ
อบเอียนข้าวดาว
ตัวใหญ่ๆ
ผู้สาวกินงูสิง
อืม
ผู้สาวกินงูสิง
อืมอืม
บ่หากินดอก
กินเอียนอยู่เทียงหน้าพี่น้องเลย
เจอกล่องเฮาแล้วนะ
เต็มกระตุก แจ้งอยู่กับกองแก้ว
ก็แจ้งอะไร
อืมสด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  นัวนัว กล้องจะแจ้งอยู่นะกล้องไอ้ขาวผู้แจ้ง
ถึงลงมาแล้วถึง
อืม
เมื่อบอกสุดใจว่าสองคนนี่ละ
อืมก็จะเราบ่ทันกินปลานี้น้ำจิ้มเฮาน่ะเบิดเลยอันนี้ฮะ ไอ้ขาวกินเถอะเบิด
อืมพอดีกิน
แซ่บบอแซ่บบอ
นะพูละโตพูละโต
แช่
ครับ
อืม
มาแล้ว
อืม
อุ้ยเราไม่กินเอียนเราลืมไป
มามา อืมเอาเอ้ย
นะ
อ้าตัว
อยู่
มีแต่ผู้
เฮว
หายอยู่หน้าคือเก่า
มีแต่ผู้งามๆเด้อกินเอียนนะฮะ
กินมาเฮว เอ๊ะตัว
อยู่หายอยู่หน้าคือเก่า
ขี้ไล่คือตัวเองบ่ได้กินเอียน
อืม ครับครับครับ
แต่ได้นัวนัวน้ำนัว
อะไร
ครับ
ผักเอ้า
พอดีกินอย่าง
โอเค
เด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด
อบเอียน ต้มกระแซบอบกระแซ้บ
อ
เฮ็ดนั่นได้กระแซบคือเก่าเอียน อ้อมกระแซบเนาะอ้อมใส่ผักใส่เอ้ย
เอออะไรเจ้าปลูกแล้ว
ผักใส่อันตะ
เอามาปลูกแต่หัวก็
เอาในมันมาปลูกทำไมบ่คือ
อะไรใหญ่
ถ้าปลูกไหมยังหน่อยเอาเบี้ยมาปลูก
สำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจเขาในนา
สำเร็จในใจยังบริปัน
ย่างแต่ฟัน
ยังแต่ปัน
กองข้าวมักใหญ่
ในขั้นตอนเดียว
หนึ่งสองปั่นคนสามผล
ให้เราคนดี
เออพลค่ะ ปั่นคนแล้วก็เอาไปชี้ชี้เอามามาแล้วก็นึ่ง <laughs> สิได้
เอ้าผู้ใหญ่กินเอียน ผู้น้อยกินกินกินอันนี้
ปิ้งใส่ปลาแดกก็แซ่บนะ
อืม
อีปลาแดกเนาะ
อืมปลาแดก
เอือบปลาแดก
เอา
เป็นโต
นัว
อืม
แหกตากแหงนี่นางไอ้โตหนึ่งตัวใหญ่ๆมาก
อืมตากแห้งอะค่ะ
เห็ดเป๊ะๆออกเป๊ะๆเห็นป่ะตัว
เออ
เอือบเอือบใส่ปลาแดก
ให้เราเอือบนัวๆแล้วก็
อืมแซ่บ
แล้วก็ใส่อันหัวซิงไคหลายๆแล้วเอือบบ่อยากนัวปานใดบางปีไก่
ตำหัวสิไข่ใส่ คำมันลายมันลายอันเถื่อเอือบได้นั่นคำมันเถื่อกับพอเอือบมันเถื่อกับแม่เอือบ
แซ่บเลยกินปิ้งกับเขาแต่โรงเรียนค่ะ
หอมหอมเนาะยีหอมหอมหน่อย
เผ็ดแห้ง
เลือดมันบ่อันนี้
หนึ่ง
อย่าไปซักให้ใส่มันขาดเด้อ
กิน
อืม
ขาดแล้ว
อืม
ขาดแล้วเป็นหยัง
ไข่มันมันมีอะไรอยู่ดึงเอาหักเอากับ
เลือดนี่
อันนี้น่าสายมัน
อืมซักเอาไปมันขาด
อืมเฮารถกินกินนี่
เลือดมันต่างหากเลือดมันก็แม่น
กระดูกมันนี่กระดูกมันซักเอานี่
บ่เฮา
ใส่มัน
แล้ว
กินน้อย
ต่างหาก
แล้วดึงเอาตัวนี้มันนี่
เดียวดอก
มันบ่แม่น
น้อยเดียว
สิเป็นอย่างเอียนบ่ได้แม่นใส่เบ็ดเอียนถือกันนั่นละติ
แบบนั้น
อืมสองมือเรายังพยายามเทื่อหนึ่งนะมันคายแล้ว
อืม
อืม
สองมื้อจังไปเท่าหนึ่ง
มื้อนี้ก็ยังเฮาทำเถอะบ่ทันอ้ายนั่น
สองมือเราไปเทื่อหนึ่ง
เขาพัดเขาใส่ในใดเนาะสองมื้อ
ใส่ปลาไว้
อ้ายน่ะ แล้วบอกมาเอาตอนเช้าดอก
มันเข้าอีกน้ำหลังก็มีบ่
มันเข้าเองมัน
ถ้าอีกเพราะว่า
ตัวมันเข้าก่อนมันมันมันน่าจะบ่ตาย
คะแนน บ่ตายคะแนนบ่ให้อันหางมันจมน้ำ
เอาไล่สดนะฮะ
บ่ให้หางบางลั่นน่ะจมน้ำคันหางบางลั่นจม
ไล่สดนะ
บ่บ่ได้ไลฟ์สดอัดคลิป
น้ำแล้วมันตาย อ้าวเงื้องหางบางลั่นเมียนบ่ให้มันจมน้ำมันก็บ่ตายมีบ่หายใจ
อืมตัวใหญ่นี่ครับ เนื้อมันเหนียว
เงินว่าบัดปันสิสลุกงัว
เขาอยากลูกไอ้เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ฮะ เขาอยากลุกก็ไอแหละเฮ็ดที่ไอแล้วก็ไอเลย
ไอ้ให้เขา
อืม
เดี๋ยวนอนซะตาเบื่อ
เอา
ออกออกแล้วก็บื้อบ่
บื้อ
อืม
บื้อ
สแลมอันสแลมอันถ่ายหายังบ่ได้เอาลง
บื้อ
ตัวใด
ตัวจะถ่ายฮะ
บ่แม่นได้ข่าวเอาลงหรือบ่ข่าวมึงนะ
หืม
บ่แม่นจะตัดคลิปแล้วจะเอาลงหรือบ่
เอาลง YouTube นะ
อ่ะเพื่อไอ้ข่าวลงบ่ตัววันถ่ายมือทำอิฐ
เขาเบิ่ง YouTube นะ
เดี๋ยวมาเดินนะ
ผู้ใด
โอ้
เอออันนั้น
ก็น่ะอยาก
อย่างแล้วกินมาละ
เอามาเอามา
แล้วคุณน้อยมันไม่พอเห็นดอกคือมา
ต้นข้าวใหญ่ต้นข้าวใหญ่ทำบ่ค่าขลัม
คิดให้เบิ่งในหัวมันค่ะ
ลงบุญบรรทัดจะชื่อลง
โคตรเอา
ว่าลงลงบุญบรรทัด
เดือนใด
ค้างปลาไว้
เดือนใด
อืมอยู่ข้างไปว่าชื่อลงไป
อ่าวันที่
เดือนนี้นะ
สิบ
เดือนสิบสอง
เดินหา เอาไปสู่จูนักกิน
ห้าเก้าเก้าห้าเก้าเจ็ดนะสิบแปดนะ
ชื่อละครั้งว่ามัน
สิบแปดเดือนสิบสอง
ไปที่หา สามสี่หามื้อเอาสำเนียงผู้ได้กินเนาะเอาอะไรว่า
จำนี่พอดี
เพื่อนน้ำหมกตุน
ได้หอนาทีได้แต่หาสิบหกนาที
กินไรบ่ได้
เป็นยังไงบ่ได้เบิด
อืม
เราก็พูด
อืมยังกับข้าวปุ้น
ชอบลูก
มันขึ้นภาคกับปุ่นเหรอ
แต่ก็ต้องได้กินหลายแหละ
แม่เที่ยววิบ่ได้
ตามได้แม่นางกระปุ่นน่ะ
ตำบ่แซ่บ
ครับแม่
โอ้ยเจ้าก็ให้ท้องบกก่อน เฮากินอันนี้แล้ว
สองโลเคียง
เพื่อให้เมื่อเขา มองไหม
ก่อน
มาหนึ่งอยู่หน้าเห็นแล้วเขา
แนมหาเข้ามาอีนางบ่เห็นมื้อเช้า
ประมาณใช่
น่าป้าไอ้นั่นทางหลัง ว่าที่อันมาตื้มอะ ของงามแทบบ่เห็นอ้าว คิดว่าอีนางบ่มาเขา
เขาบอกอยู่ในบอลล่าง
ลอกเหรอ
ไม่ใช่มันขาด
เอาจิ้มกล้องมาให้
ฮะ
ดีมันแคบนะ ดีมัน
แซ่บได้ดีมัน
คือสิกินสมใจบาดนี้เนาะ
บีมันบ่ได้ขม
มันก็บ่ได้คมแห้งสำปลา
มอด
มันขมนัว
มันกูเห็ดขั้นนะ
มอบไปจ้ะ ในเมืองบ่ได้กินไหน
คือพี่น้องเขาว่าเอียนในคำว่าจะได้เอียน
มันแพง
โลหนึ่งมันบนหน่อย
ๆทางเขา
โลเขาซื้ออยู่ว่ากับโลตลาดน่ะน้อยเดียว
ตลาดสองสามโล
บ้านนอก เขาอยากกินแต่อาหารบ้านบ้าน กินต้มเอียนนะ
บ้าน
บอกเลยนะ
ละลาย
บ้านเฮาบ่กิน
พ่อเรียนใหม่กูเด้อ
แถว
เขาใช้เบ็ดเอาเอียนนะ จะเทพมันว่าเราใส่มันรับใส่ที่เรากินกินเหลือเขาอีก
แซ่บเลยใส่มัน
เอียนเอียน
บ่ใช่มันก็คันขังด้นก็กินได้อยู่
อืมเออยำมันโลแล้วขังหึง
ท่านเอียนเบ็ดเนี่ยจะระวัง
มื้อสองมื้อยังบ่ทัน ดีออก
ยำมันโลแล้วขังขัง
นะจะได้กินยา ถ้าเขาไม่
แม่งเขาใส่กระปูบ่
เดี๋ยวใส่กระปูใส่หอย
เออส่วนไรหอยเขาจะเอาแต่หอยเขาจะบริไปหาเสือเดือน พอเขางมหอยมาเขาก็ยำใส่นั่นแหละหอยแล้วใส่
เดี๋ยวก็ใส่น้ำน้อยน้ำโตน้ำใดผักใส่กัน
อีจูจู
ใหญ่ไรก็บ่แซ่บซำนี้เลยพอดีดี เลือกเอาซำนี้โลด
แล้วโตอีกแบบหนึ่งแบบมันเป็นแหกกลางแบบสีอะไรเด้
อะไรบ่แซ่บ
รุ่นเตี้ยตัวนี้รุ่นวัยรุ่นแดง
อืม ลองมา แซ่บเด้อ
อ่าแล้วลงไปกินเดืออิ่มเลย ต้องเถอะเลย
อืม
ทานข้าวบ้านผู้บ่าวเฮานี่เนาะ
เดือกองกอง
น้องบ่ถา ใครเอา
เลือดมันเลยแซ่บ
ไม่เคยเคยเคย
ทอดเลือด
บ่ได้กินฮะ
เขาจะปิดกล้องอะไร
บ่แล้วถ่ายเลย
เอาปิดแม่บ่ได้ว่า
เด้อ
เอ้ยจังถ่าย
เอาเครื่องหมดเด้อ
อืม
ยายแล้ว ขี่มันก็เฉาะออก ครับครับ ครับอันนี้บาน สมกินนี่คือสิบ่ตายจังเถื่อมันจะแซ่บดี
กินมันก็มีแห้ง
ต้องมักหมักแท้บอกเจอแต่ละอัน โลก
สมกินนี่ แซ่บๆนี่กินคักๆเข้าไปนี่คือสิ แข็งแฮง เหยียดแอวก่อนบาดนี้จังหน่อยพากันเข้าเมื่อมัน มาซีเบ็ดหน่อยนึงเจ้าก็คำจะมันลม ลมน้ำ
มานั่งเบิ่ง
นั่นนี่
จำถ่ายลูกกินนมมากินต่อ
เอ้ยนี่
ขาวตะ พูด
ตามได้ไหม
อืมพี่หากินตามข้าวปุ้นจ้ะ
นี่แหละ
ต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยต่อตามข้าวปุ้นแบบนี้
อ้าวบอกเที่ยวชิวตื่นมาตามนี้
ก็ตามก้อยเอาก็ได้
พอจนเบิด
บ่ได้กอบริมาดได้
ตามเลย พี่
มีประ
ตามยูน
เขาไปลง
แดกนะ
ตามอยู่ทางหลุม
ตามไปลง
แตกแล้วแหละแม่เอาออกมายังเลย
มันบหลังแห้งหรอกตามเลย
อันนี้ประเดี๋ยว
ยังหรือเปล่า
ประเดี๋ยวปรุงมันก็ยังอยู่เลย
แต่ที่มีเพื่อน
ไม่ใช่
เห็นนะในตุกนะ
อืมอืมเบิดนะอืมอยากเลย
ตุกยาง แก้วยางประเดี๋ยวปรุงเลยนะเออ
อยากลงมากุ้งหลาย
นี่เด้
อันนั้นนะเอาประเดี๋ยวอันนั้นแล้วใส่
กับประแดกปรุงแหละ
แอนเบิดแล้วแล้วเอาออกมา
อืม
ๆอืมเนาะ มันจะประเด็นในกระปุกเขียวแหละ
แตงนัวกับเมิด โอ้เพียงกับเมิดบ่เห็ดดอก
เออ ไม่ได้บอกเป็นนัวเบิด
ยังทำนั่นแหละหาไปนัว
มันบ่แซ่บได้หน่อยหนึ่ง บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด บ่คืออยู่เฮือน ไปอีกกับบันเนี่ย
อืมพี่น้องเอ้ยจนเบิดปุ๊
ใส่ที่ลายใส่เปลือกนัวใส่ลายแต่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ก็น้ำตาลแน่ เราใส่
ต้มปลาไหลอบปลาไหล
น้ำตาลก็ยัง
เป็นนัวแต่พอมันนัว
เขาตามบ่เป็นได้บ่มี
ใส่ลาย
อืมพี่น้องเอ้ยแซ่
ปลาแดก
ปลาแดกอันเด้
บเลยได้ ตาเล็บหน่อย
ฮันเดเพียงพอมันหมดแล้ว
เอาลูกกินนมออกมาทางนี้
คุกเขียวหันเด้นางปลาแดก
นัวนัวแซ่บกินอบเอียน
เขาจะว่าหมดนาง เอาอันบวชอันตองนี่นางนี่นี่นี่กับคุกปลาแดกนี่นี่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แต่เรียกมันก็นัวแบบนัวน่าจะหลายแล้ว
กินน้ำกัน
นี่น้ำปลาก็ยังอยู่หรอกแล้ว
มานอนบาดนี้
โอ้สำหรับมื้อนี้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อวันนี้
กินแล้วก็สิมานอนบาดนี้
อิ่มเลยได้พี่น้องเอ้ย
ฝากกดติดตาม
มาแล้วก็
เด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
กด subscribe
อันนี้กินตำข้าวปุ้นนี่นี่